สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาสรุปนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่ผ่านมานะครับผม สำหรับ เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้ออกไปแล้วนะครับ ก็เลขท้ายสามตัวนะครับ หนึ่งหกศูนย์ นะครับผม แล้วก็สองตัวล่างนะครับ หนึ่งห้า นะครับผม ครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มา สรุปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า แนวทางของเซียนสำนักดังนะครับที่ผมได้เรียบเรียงให้กับท่านผู้ชม ได้ ดูเป็นแนวทางนะครับ จะมี อาจารย์ไหนบ้างครับที่ ใกล้เคียงแล้วก็ มีเข้านะครับผม ครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะ เยอะหน่อยนะครับ ก็จะสรุปให้กับท่านผู้ชมนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาตามต่อกันนะครับว่า สำหรับวันนี้ สำนักไหนที่เข้าแล้วพรุ่งนี้เราจะมาตามต่อกันเลยว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผม ครับเราไปกันที่ อาจารย์หนุ่ยนะครับผม อาจารย์หนุ่ยครับงวดนี้นะครับ บนวิ่งนะครับเข้าศูนย์นะครับหนึ่งตัวนะครับผม เข้าศูนย์หนึ่งตัว ครับ ผมจะวงไว้ให้นะครับเลย ท่านผู้ชมนะครับที่ได้เข้ามาแล้วก็จะได้ ดูเป็นแนวทางนะครับผม ก็บนวิ่งนะครับของอาจารย์หนุ่ยนะครับ เข้าศูนย์หนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือนะครับก็ สองตัวบนก็ไม่มีเข้านะครับผมล่างวิ่งก็ไม่มีนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็ ไม่มีนะครับผมไม่ไม่เข้าไม่เข้าเป้านะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบอาจารย์หนุ่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวตามต่อกันนะครับงวดหน้านะครับผม ครับเราไปต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ ยายนางล้านนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้บนเด่นนะครับห้าแล้วก็รองเก้าก็ไม่เข้าเป้านะครับผม ให้ ล่างล่างเด่นเป็นเต็งเป็นเต็งหกนะครับแล้วก็รองห้านะครับผม สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนะครับ ให้ศูนย์หก ครับแล้วก็ศูนย์สี่แล้วก็สี่หกนะครับผม ก็ใครที่ ดูแนวทางของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้า เราเล่นบนล่างนะครับสองตัวนะครับยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ให้ตรงๆเลยนะครับผมศูนย์หกนะครับผม ก็ ดีใจด้วยนะครับใครที่ติดตามของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็เข้าเป้านะครับผมสำหรับวันนี้ ครับเราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับเซียนมงคลนะครับ เซียนมงคลให้เลขตั้งหลักนะครับจะให้ อาจะเข้าเลขศูนย์นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ ส่วนสามตัวไม่มีนะครับ วิ่งบนนะครับ หกกับสี่นะครับเข้าเลขหกหนึ่งตัวนะครับวิ่งบนสำหรับเลขวิ่งนะครับ ส่วนวิ่งล่างไม่มีเข้านะครับผม สองตัวบน บวกสองตัวล่างนะครับก็ ไม่มีนะครับไม่มีเข้าเป้านะครับผม ครับก็จะมีเลขตั้งหลักนะครับเป็นศูนย์นะครับแล้วก็วิ่งบนนะครับเป็นหกนะครับใครที่ติดตามเซียนมงคลนะครับก็ ตามต่อกันเลยนะครับ ครับเราไปต่อที่ปู่ห้าแปดนะครับผม สำหรับปู่ห้าแปดนะครับ ให้ ตัวเลขนะครับ เลขเลขหลักนะครับเลขหลักก็ ให้เป็นศูนย์นะครับ เข้าหนึ่งตัวนะครับผมให้เป็นเลขศูนย์ ส่วนบนนะครับสองตัวไม่มีเข้านะครับผม ก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับผม ก็ไม่มีเข้าเป้านะครับผม ครับเราไปต่อกันนะครับสำหรับปู่อำเภอเกาะแก้วนะครับ ปู่อำเภอเกาะแก้วนะครับวิ่งบนบวกล่างนะครับให้ หกกับเจ็ดนะครับก็ให้วิ่งบนเป็นหกเข้าหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับ ปู่อำเภอเกาะแก้วนะครับผมส่วนสามตัวบนนะครับไม่มีเข้านะครับ แล้วก็ บนสองตัวก็ไม่ไม่ไม่มีเข้าเป้านะครับ ส่วนล่างสองตัวก็ไม่มีเข้าเป้าเช่นกันนะครับผม ครับ จบไปครับสำหรับแนวทางของ เซียนสำนักดังทั้ง ทั้งห้าสำนักนะครับที่ที่ผมได้ลงให้ครับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับผม ก็ใครที่ติดตามก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดนี้ใครที่ติดตามอาจารย์ท่านไหนแล้วเข้าเป้านะครับก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับผม ครับเราไปต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ แนวทาง แนวทางอีกแนวหนึ่งแนวทางนะครับผม ครับ แนวทางที่ผมได้ ลงคลิปไปนะครับสำหรับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผม ให้รวยบนแปดหนึ่งแปดห้าแล้วก็เต็งแปดก็ไม่เข้าเป้านะครับ ส่วนส่วนรวยล่างนะครับก็จะเป็นเต็งหนึ่ง ก็จะเข้าหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นตัว เลขล่างครับ รวยล่างนะครับเป็นตัวเต็งหนึ่งครับใครที่ชอบเลขเด่นนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็สำหรับ ลือลั่นสนั่นเมืองก็ให้เข้านะครับผมหนึ่งเป็นเลขหนึ่งนะครับผม ครับ เราไปต่อที่ม้านำโชคนะครับม้านำโชคนะครับให้บนมาสามตัวนะครับ มีสามมีหกมีศูนย์ก็ เข้าหกกับศูนย์นะครับผมสองตัวเลยนะครับผมสำหรับงวดนี้ของม้านำโชคนะครับใครที่ติดตามม้านำโชคอยู่นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับ ก็เราตามต่อกันเลยเนาะสำหรับงวด ต่อไปนะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบม้านำโชคนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมนะผมจะลงในวันพรุ่งนี้นะครับผมว่ามีแนวทางอะไรนะครับผมส่วนล่างนะครับ จะเข้าจะให้หนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดก็จะเข้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนะครับผม ครับ เราไปต่อที่เซียนเจ้ามือนะครับเซียนเจ้ามือให้เด่นเด่นบนแปดนะครับ ก็ไม่เข้าเป้านะครับ แล้วก็ให้เด่นล่างเป็นหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งนะครับผมเข้าหนึ่งนะครับผมให้เป็นเด่นหนึ่งนะครับก็ ก็ได้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับผม ครับจบไปนะครับผมต่อไปนะครับคนรวยโชคนะครับ คนรวยโชคนะครับ ให้เด่นหนึ่งบนแล้วก็บนเด่นเด่นหนึ่งบนแล้วก็ศูนย์บนนะครับผมก็ เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับผมสำหรับคนรวยโชคใครที่ติดตามคนรวยโชคนะครับในคลิปของผมนะครับ ก็ เข้าเด่นนะครับเข้าตัวบนนะครับหนึ่งกับศูนย์เลยนะครับผม ส่วนสองตัวนะครับสามตัวไม่มีเข้านะครับ ไปที่ล่างนะครับไปที่ล่าง ไปที่ล่างให้ศูนย์แล้วก็หกนะครับ ก็ไม่เข้าเป้านะครับก็ ขึ้นข้างบนหมดเลยครับผมสำหรับแต่ก็มีแนวโน้มมีแนวทางที่ ถูกต้องหมดเลยนะครับสำหรับคนรวยโชคนะครับให้มา เข้าหมดทุกตัวสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครที่ติดตามคนรวยโชคนะครับก็ตามต่อกันเลยนะครับ ครับเราไปกันที่มั่นใจอีกแล้วนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาที่ผมได้ลงแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับมั่นใจอีกแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูนะครับก็ย้อนไปดูคลิป ที่ผมได้ลงนะครับล่าสุดนะครับผมได้ลงไว้นะครับสำหรับมั่นใจอีกแล้วนะครับเข้าตรงๆเลยครับสำหรับตัวเน้นนะครับหกนะครับหนึ่งตัวให้เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับหกศูนย์นะครับสองตัวท้ายบนนะครับ สองตัวบนนะครับ หกศูนย์นะครับตรงๆเลยนะครับผมแล้วก็ตามต่อกันที่สามตัวครับตรงๆเลยครับหนึ่งหกศูนย์นะครับ หนึ่งหกศูนย์นะครับสำหรับมั่นใจอีกแล้วนะครับผม ก็ เข้าเลยนะครับเข้าหมดเลยทั้งสองตัวทั้งสามตัว ตัวเน้นนะครับใครที่ติดตามมั่นใจอีกแล้วนะครับเราตามต่อกันงวดหน้าเลย ส่วนล่างนะครับให้ตัวเน้นห้าครับก็เข้าอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ก็สรุปแล้วมั่นใจอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวเลขที่ที่ให้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับใครที่ติดตามแนวทางของมั่นใจอีกแล้วนะครับ ก็ เรามาดูต่องวดหน้านะครับว่า ท่านจะให้เลขอะไรต่อนะครับ ครับ ไปต่อกันที่ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับ ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับก็ ให้เด่นแปดนะครับก็ไม่เข้าเป้านะครับส่วนให้ส่วนล่างนะครับให้เป็นเด่นห้านะครับก็ก็เข้าห้านะครับผมเข้าตัวเด่นห้านะครับผม ครับก็ จบไปครับสำหรับแนวทางทั้งหกแนวทางนะครับอของม้าสีหมอกนะครับที่มีแนวทางต่างๆนะครับ เช่นหรือราชนันเมืองนะครับม้านำโชค เซียนเจ้ามือนะครับคนรวยโชคนะครับ มั่นใจอีกแล้วแล้วก็ ครูผู้เฒ่านำโชคนะครับผม หกสำนักนี้นะครับที่ผมได้ลงเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมไว้นะครับก็ เข้าเป้ากันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็จะมีบางสำนักนะครับที่ที่หลุดไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมได้กล่าวไปก็เป็นแนวทางทั้งสิ้นนะครับผม ครับเราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับ เซียนต่อไปนะครับที่ผมได้ลงไว้ เซียนมาตามนัดนะครับที่ผมได้ลงไว้นะครับ เซียนมาตามนัดให้เน้นหกนะครับให้ตัวเด่นหกเลยนะครับก็ เข้าเป้าเช่นเดียวกันนะครับใครที่ชื่นชอบเลขหนึ่งตัวนะครับเลขเด่นเลขเลขบนนะครับเลขวิ่งนะครับก็ เซียนมาตามนัดจัดให้เลยครับวันนี้ตรงๆเลยนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับใครที่ติดตามเซียนมาตามนัดนะครับผม ครับต่อไปนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองงวดนี้นะครับก็ไม่มีเข้าเป้านะครับผม ไม่มีเข้าเป้าเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับไปต่อกันที่ โป้งปิดบัญชีครับโป้งปิดบัญชี โป้งปิดบัญชีนะครับงวดนี้ก็ไม่มีเข้าเป้าให้เน้นให้ ตัวเด่นเก้ามานะครับสามตัวก็แปด เก้า สี่ก็ไม่มีเข้าเป้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะครับ ไปที่ศิลามณีนะครับ ศิลามณีก็ให้เด่นบนสี่นะครับก็เด่นล่างแปดนะครับก็งวดนี้ไม่มีเข้าเป้านะครับผม ก็ไม่เป็นไร ครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายสำหรับนางฟ้าให้โชคนะครับ นางฟ้าให้โชคนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ให้ตัวเด่นบนเป็นหนึ่งนะครับก็ เข้าเป้านะครับผมก็มี เข้าเลขหนึ่งหนึ่งตัวนะครับผม ตัวเน้นเลยนะครับ ส่วนสองตัวก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกก็เข้าหนึ่ง พอหนึ่ง หกไม่เข้าหนึ่ง แปด ไม่มีเข้านะครับสองตัว ส่วนเก้าเด่นเด่นเก้าล่างนะครับก็ไม่เข้าเป้าเช่นเดียวกันนะครับผม ครับสรุป ล่าสุดทั้งห้าสำนักที่ผม ได้พูดไปนะครับก็ไม่มีเข้าเป้าเลยครับก็จะมี ที่เข้าเป้าก็จะเป็น ของเซียนมาตามนั้นนะครับให้ที่ใครที่ชื่นชอบตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัววิ่งนะครับให้หกนะครับเซียนมาตามนัดงวดนี้ให้หกก็เข้าเป้าบนตรงๆเลยนะครับผม ก็สำหรับ มาแนวทางทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาสรุปในวันนี้นะครับก็สรุปให้กับท่านผู้ชมในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้เลยนะครับก็ สรุปแล้วครับแต่ละสำนักก็ มีแนวทางที่ดีนะครับแต่ละสำนักก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่เข้าเป้านะครับผมและมีแนวทางแนวโน้มที่ดีนะครับในตัวเลข ก็สำหรับ งวดต่อไปครับพรุ่งนี้ผมจะมาลงคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ จะมีแนวทางของสำนักดังต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก็จะเน้นแนวทางที่ผมได้พูดในวันนี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ วันนี้ว่าจะมีเลขอะไรเรามาตามต่อกันเลย สนุกไปด้วยกันนะครับ แนวทางนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมให้กับท่านผู้ชมทั้งสิ้นนะครับ อขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่ ไม่ไม่พลาดการ คลิปวิดีโอดีๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมช้างนำโชค Channel นะครับ ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ช้างนำโชค Channel